สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สร้างแพทเทิร์นเสื้อคอเต่า หรือว่าคอตลบนะคะ ทำด้วยผ้าเฉลียงนะตรงในส่วนของคอ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทำ คอเสื้อคอเต่าแบบที่ตัวเสื้อแบบไม่รูดและแบบไม่รูดตรงคอนะคะ ตรงตัวสีแดงจะเป็นเสื้อคอเต่าคอกลมกว้าง ตัวเสื้อเป็นเสื้อเข้ารูปนะคะ ในส่วนของใต้คอจะไม่รูดนะคะ เพื่อนๆถ้าอยากได้ทรงนี้เป็นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวนะคะ เราสร้างแพทเทิร์นแบบเข้ารูปพอดีตัวมาเลย วิธีทำคอทำวิธีเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นเสื้อเข้ารูปจะต้องเป็นเสื้อซิปหลังนะคะ เพราะว่า เขาจะต่อตัดต่อตรงตรงด้านหลังนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเป็นไม่อยากได้เป็นเสื้อเข้ารูปทำเป็นเสื้อตัวปล่อย เราจะต้องเจาะสวมหัวด้านหลังนะคะ แล้วก็ถัดไปก็ก็จะพาทำการแยกแพทเทิร์นก็คือตรงเสื้อตัวสีชมพูอะ ตรงคอเต่าตรงตัวเสื้อเขาจะเป็นรอยรูดนะ ตรงคอ จะพาทำสองแบบนะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเย็บด้วยการเย็บเสื้อคอเต่า จะทำผ้าเฉลียง ถ้าเราทำไม่ดีคอเสื้อจะบิดจะเบี้ยว จะทำให้เสื้อไม่สวยเลยนะ ถ้าเราทำไม่ดีคอเสื้อจะบิดจะเบี้ยวเลยนะ มาเริ่มเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นตัวตัวปล่อยก่อนนะ จะทำแบบตัวสีแดง แต่จะทำเป็นเสื้อตัวปล่อย ถ้าเพื่อนๆอยากได้เสื้อเข้ารูปพอดีตัวไปสร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวมาเลยนะคะ ที่ อี พี หนึ่งเก้าสอง ถ้าเราไม่อยากได้เสื้อเข้ารูปเราจะทำเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ สร้างอยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปด นะคะ การสร้างแต่ละไซส์ละทรงมันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ วิธีทำคอทำแบบเดียวกัน แล้วก็การทำคอเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะทำเสื้อใส่อยู่ด้านนอก หรือเราจะทำใส่อยู่ด้านในของตัวเสื้อ บางท่านก็จะนำเสื้อคอเต่าไปใส่กับเสื้อสูท ฉะนั้นการทำเสื้อคอตลบนะคะ คอเต่าหรือคอตลบเนี่ย ถ้าเราจะไปนำไปใส่ไว้ตัวในสำหรับกับเสื้อสูท เราจะต้องไม่ต้องทำคอกว้าง คือการวาดคอ การวาดคอที่เราจะไปทำคอของตัวตัวในเนี่ยจะไม่กว้าง แต่ตัวสีแดงเขาใส่โชว์ด้านนอกเลยนะคะ ก็ทำคอกว้างได้คือคอกลมกว้าง หรือคอปาด ก็ได้นะคะ ในการวาดคอ ตัวนี้มาเริ่มเลยค่ะ ตัวนี้จะทำแบบสีแดงเลยนะ สร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของคอกว้างตรงนี้ก็จะวัดจากฐานคอนะคะออกไป คอกว้างวัดออกไปเลยค่ะสามเซน จะเป็นคอกลมกว้างนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ คอกลมกว้างนิดหน่อย วัดออกไปเลยสามเซน ในส่วนของความลึกของเสื้อนะคะ คอลึกนะจะอยู่ที่สองเซนครึ่ง การที่เราจะทำคอลึกตรงนี้เราขีดวัดลงมาสองเซนครึ่งนะคะ ขีดเส้นก่อน เราขีดเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆขีดเส้นแบบนี้ก่อน อันนี้คือคอกลมกว้าง แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำให้เป็นคอเล็ก คอแคบหน่อย เราก็วัดสัดส่วนออกไปจากจุดเส้นคอไปสองเซน หนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนแล้วแต่เราแล้วก็วัดคอลึกลงมาประมาณสองเซนแล้วก็ขีดเส้นเหมือนกันอันนี้ก็อธิบายให้ดูสองแบบนะ ขีดเส้นเหมือนกันนะคะขีดเอาไว้ก่อนแล้วเราก็โค้งคอนะคะตรงเส้นนี้อย่าลืมว่าเราจะต้องขีดเป็นเส้นตรงก่อนนะคะเพื่อนๆขีดเป็นเส้นตรงก่อนนะแบบนี้ก่อนนะเพราะว่าตรงคอตรงเนี้ย เวลาเราทำคอเต่าเนาะ ถ้าเราโค้งสมมติว่านี่เป็นชิ้นหน้าแพทเทิร์นชิ้นหน้าถ้าเราวาดคอเป็นโค้งลักษณะนี้เวลาเราไปทำคอเต่าเข้าคอเสร็จแล้วแล้วอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราตลบผ้าเฉลียงขึ้นมาคอเขาจะไม่โอบสวยมันจะปลิ้นปลิ้น บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะถ้าเราวาดรูปลักษณะนี้นะถ้าเราวาดคอให้เป็นรูปลักษณะนี้ในคอกลมถูกต้องไหม อ่าทีนี้เราจะไม่เอาแบบนี้ วัดลงมาสองเซนครึ่งนะคะแล้วขีดเส้นตรงไปก่อนนะคะขีดเส้นตรงไปก่อนนะคะ คอกว้างสามเซน แบบสีแดงนะคะตัวนี้แบบสีแดงแล้วเราก็นำไม้บรรทัดหัวนกแก้วของเราเนี่ย นี่ค่ะวางถึงจุดนี้ก่อนนะนี่ค่ะ วางไว้นี่ก่อน นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วค่อยมาวาดใหม่เราจะไม่ต้องการให้ตรงนี้มันโค้งทีเดียวนะคะ นี่ค่ะเราต้องการแบบนี้ เราต้องการแบบนี้เวลาเราวาดโค้งนะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องการให้เขาเป็นถุง เป็นถุงอย่างนี้เราไม่เอานะ ต้องการตรงระหว่างนี้เพื่อนๆไม่งงนะ เพื่อนๆไม่งงนะคะนี่ค่ะเราต้องการให้เขาเป็นลักษณะนี้ นิดๆหน่อยๆนะคะประมาณนะคะ อันนี้ในส่วนของคอ กว้างคอกลมกว้างนะคะต่อมาในส่วนของคอที่เราจะใส่ให้ติดคอเลยนะคะให้ติดคอเลยแบบตัวสีชมพูนะให้ติดคอเลยเราก็วัดออกมาจากข้างคอตรงนี้หนึ่งเซนครึ่ง นะคะตรงนี้ ก็ลงมาหนึ่งเซนครึ่งเช่นกัน ตัวนี้คอเขาติด เราใช้ไม้บรรทัดโค้งวาดเป็นวงโค้งได้เลยนะคะจะไม่ได้ทำเหมือนตัวคอกว้างนะอันนี้เราพูดเมื่อกี้ที่ก้อยบอกว่าการวาดคอให้เป็นเส้นตรงตรงนี้ก็คือในกรณีที่เป็นเสื้อคอ กว้างคอกลมกว้างนะคะอันนี้เป็นคอกลมติดคอนะอันนี้เป็นคอติดคอนะคะ ที่สำหรับใส่ตัวในกับเสื้อสูทนะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นกลมปกติ ทีนี้การวาดคอนะคะ คอตลบตัวนี้เราสามารถทำเป็นคอปาดก็ได้ เราอยากได้คอกว้างเราก็วัดออกมาเยอะหน่อยทีนี้ความลึกของคอเราอย่าวัดลงมาลึกนะ ความลึกของคอเนี่ยอย่าวัดลงมาลึก เต็มที่ก็อยู่ประมาณสามเซนสองเซนนะคะถ้าเป็นคอปาดนะคะ เราก็ขีดวาดออกมาประมาณนี้ เอาเส้นนี้ได้เลยนะคะเราก็จะได้เป็นคอตลบปาดกว้างคอเต่าประมาณนี้มันก็จะเป็นทรงเสื้อคอปาดนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะ พอเราวาดคอเสร็จแล้วนะเราวาดคอเสร็จแล้วเราก็นำชิ้นหลังที่เราปรับไหล่แล้วเรียบร้อยนะคะที่เราปรับไหล่แล้วเรียบร้อยก็มาวางเหมือนเดิมคอหลังชนกับคอหน้าคอหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่คอหลังก็ต้องกว้างออกไปเท่านั้นตัวนี้เราก็ขีดเลยติ๊กเลยส่วนของคอปาดแล้วก็ติ๊กเลยในส่วนของคอที่ติดคอนะคะเราก็วัดลงมา ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วเราก็โค้งคอเลยนะคะในส่วนของคอกลมกว้างเราก็วัดจากคอลงไปประมาณหนึ่งเซนครึ่งแล้วก็โค้งคอ อันนี้สามคอเลยนะคอติด คอกลมกว้างแล้วก็คอปาดนะคะ แล้วในส่วนของคอปาดเราก็ใช้เส้นเดียวกันกับคอกลมกว้างนี้ได้เลยนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะเราใช้เส้นเดียวกัน นี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดสำคัญที่เราจะต้องจำก็คือคอที่เราวาดโค้งแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เราวัดโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะต้องวัดเราเช็คเลยตัวนี้ก็จะทำเป็นคอกลมติดนะ ก็จะไปทำปกเนี่ยวิธีวาดวาดเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนขาวิธีวาดวาดเหมือนกันเราเช็คเลยถ้าเราอยากได้คอกลมกว้างเราก็วัดเอาเส้นนี้ถ้าเราอยากได้คอปาดเราก็วัดเส้นนี้เราอยากได้คอติดเราก็วัดเส้นนี้ตัวนี้ก็จะวัดเส้นคอติดนะเส้นคอติดวัดเลยค่ะจาก กลางหน้าวัดมาถึงเส้นไหล่ กี่เซน จดตัวเลขเอาไว้ของก้อยตัวนี้สิบสามเซนก็จะใช้ก็จะใช้เป็นคอตัวไหนนะสิบสามเซน สิบสามเซนทีนี้เราก็วัดคอหลังเลยกี่เซนแล้วจดตัวเลขเอาไว้เราจะไปทำเราจะไปทำปกนะคะ ของก้อยตัวนี้เก้าเซนครึ่งเก้าเซนครึ่งด้านหลังนะคะ อันนี้ในตัวไหนแต่ถ้าเราจะทำในตัวของคอกลมกว้างเราก็วัดเลยคอหน้าของคอกลมกว้างที่เราวัดแล้ว วาดแล้วเรียบร้อยเท่าไหร่ ตัวนี้สิบสี่เราก็จดเอาไว้เลยอันนี้พาทำสามคอเลยนะคะสิบสี่ทีนี้ชิ้นหลังเราก็วัดเลยในส่วนนี้กี่เซน นะฮะได้เท่าไหร่เราจดไว้เลย ตัวนี้ก็สิบเอ็ด จะทำคอปาดเราก็วัดคอปาดอันนี้ก็ไปต่อนะก็ไปต่อนะ เสร็จแล้วในส่วนของการวาดคอเสื้อ แค่นี้เองนะคะการทำเสื้อคอเต่าเรานำแพทเทิร์นมาวาดคอแบบนี้เองนะแต่ถ้าในกรณีที่เราทำเป็นเสื้อเข้ารูปเราจะต้องทำเป็นซิปหลังถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเราทำเป็นเสื้อตัวปล่อยเราจะต้องสวมหัวฉะนั้นด้านหลังเราจะต้องเจาะหยดน้ำก็คือเจาะสวมหัววัดลงมาจากเส้นคอลงไปประมาณสิบเซนแปดเซนสิบเซนก็ว่ากันไปก็เอาง่ายๆก็คือเราสวมหัวได้นะคะ สวมหัวได้ประมาณ แปดเซนสิบเซนก็ว่ากันไปเราก็วาดเป็นหยดน้ำจะไปกับสาบหรือเย็บริมเล็กๆก็แล้วแต่เราอันนี้ในส่วนของเสื้อตัวปล่อยนะคะที่เจาะหยดน้ำนะถ้าเป็นเสื้อซิปหลัง เราก็ไม่ต้องเจาะอันนี้ก็ไปต่อนะเสร็จแล้วนะคะการวาดคอเสื้อคอเต่าแค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะนะคะที่หลักๆก็คืออย่างที่ก้อยบอกว่าพอวัดลงมาความเลือกเสร็จเราก็ขีดเส้นตรงก่อนแล้วค่อยโค้งเพราะว่า ถ้าเราเป็นเส้นแบบ แหลมๆแบบนี้เวลาเราไปเข้าคอทรงคอมันจะไม่สวยนะคะมันจะไม่สวยจะต้องทำแบบที่ก้อยพาทำนะเสร็จแล้วเราจะไปทำ คอนะเราจะไปทำคอ อ่าหลักๆนะจดเอาไว้เลย คอด้านหน้าก็ทำคอในนะด้านหน้าจากตรงนี้ที่ก้อยวัดเอาไว้ของก้อยสิบสามเซนสิบสามเซนแล้วก็ใช้กระดาษ นะคะใช้กระดาษเลยเดี๋ยวนะก็จะทำ อันนี้ก็ขออนุญาตต่อกระดาษ สิบสามเซนคือครึ่งหนึ่งของคอหน้าถูกต้องไหมคะแต่เราจะวางเต็ม เราจะวางเต็ม ทบกระดาษเข้าไปเลยค่ะนี่นะ ทบกระดาษเข้าไปเลย เพื่อนๆจะเอาคออะไรก็แล้วแต่นะจะเอาเป็นคอกลมคอปาดแล้วแต่ก็จะเอาคอชิ้นในนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดได้สิบสามเซนสิบสามเซนเราก็วางทบกระดาษเอาไว้นะสิบสามเซนเราก็วัดเข้าไปตีเส้นตรงไว้ก่อนนะคะตีเส้นตรงไว้ก่อนอันนี้เป็นเส้นตรงนะ ตัวนี้เป็นเส้นตรง สิบสามเซนถึงตรงไหนเราก็ติ๊กให้เข้มๆเลยตรงนี้สำคัญนะคะเพื่อนขาเวลาเราไปทำคอเข้าคอตรงนี้สำคัญติ๊กเอาไว้เข้มๆสิบสามเซน คอหน้าสิบสามเซนทีนี้คอหลังเราวัดว่ากี่เซนของเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่จากจุดนี้เราก็วัดออกไปของก้อยเก้าเซนครึ่งก็จากจุดนี้ไปเก้าเซนครึ่ง นะคะแล้วก็ตีเส้นฉาก ตีเส้นฉากลงไปทีนี้ความกว้างของคอนะคะพวกคอตลบอะไรคอเต่าอะไรพวกนี้จะทำกันอยู่ที่สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วสี่นิ้วมันก็จะใหญ่ไป หลักๆก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งประมาณ แปดเก้า เซนนะนะคะประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะฉะนั้น คือทบเสร็จแล้วเรียบร้อยคือสามนิ้วครึ่งนะจะใช้อยู่ประมาณ แปดเก้า เซนประมาณนี้เวลาเราทบเข้ามาก็จะเหลือประมาณสี่เซนน่ะ นี่ค่ะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเอาเอาหลักนิ้วนะ สามนิ้วครึ่ง คอตลบสามนิ้วครึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นหลักเซน จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า เซนนะนี่ค่ะขีดเส้น ตรงนี้เป็นเส้นสันทบเขียนไว้เลยนะคะว่าทบกระดาษทบผ้า ทบผ้าตรงนี้เราจะเข้ากับคอที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้อันนี้คือคอหลังอันนี้คือเส้นไหล่ ไหล่กลางหน้า เดี๋ยวเราจะ ตัดกระดาษออกไปนะคะจะตัดกระดาษออกไป ตรงนี้เราจะเข้ากับคอนะคะ ส่วนของคอด้านหลังก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะตรงนี้เราตีเส้นฉากลงไปไหมคะอันนี้ส่วนตัวก้อยนะส่วนตัวก้อยนะใช้ประสบการณ์กับการการทำอะเนาะเราตีเส้นฉากลงไปตรงนี้เราจะวางสันทบตรงนี้เราจะเข้ากับคอเสื้อทำสัญลักษณ์ไว้คือคอเสื้อนะคะ จากเส้นฉากตรงนี้ก็จะเถิบออกมานิดหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งเซนก็จะเถิบออกมาแล้วตี ตีเข้าฉีกเข้าออกไปนิดหน่อย ตีฉีกประมาณ สองจุดสองห้ ศูนย์จุดสองห้า ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนค่ะก็ฉีกออกไปนะคะในส่วนของกลางหลังนะตัวนี้เรียกกลางหลังนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะ จะใช้เส้นตรงก็ได้จะใช้เส้นฉากตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ใช้ได้แต่ว่าเวลาก้อยทำก็ชอบฉีกออกไปเวลานั้นเขาก็จะ ไม่ มันไม่ไม่รู้สิ <laughs> พูดไม่ถูกเนาะทำทำทำตามแล้วกันนี่ค่ะก็คือเส้นไหลนะอันนี้คือเส้นไหลแล้วก็กิ้งออกไป ระวางทบกระดาษอยู่แล้วก็นี่คือก็จะเป็นเส้นคอตรง คอเต็มของคอรอบคอของเราที่เป็นเส้นเต็มตรงนี้เป็นเส้นกลางหน้านะคะอันนี้ก็คือไหล กระดาษสันทบตรงนี้เราจะวางสันทบถูกต้องไหมตรงนี้ก็ตัดเบี้ยวก็ขออนุญาตนะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือคอเสื้อ ที่เราจะไปตัด เวลาเราไปวางผ้า เวลาเราจะไปวางผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะตรงนี้จะเป็นสันทบ จะเป็นเสื้อคอตลบเวลาเราวางผ้าเฉลียงตรงนี้มันจะครึ่งเดียวนะคะเวลาไปเข้าเสร็จมันจะเป็นครึ่งเดียวแบบนี้ในการวางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดผ้าให้ดูแล้วจะเย็บให้ดูด้วยนะคะอันนี้มันเป็นกระดาษมันจะดูไม่ค่อยออกต่อมาในการทำคอคอเสื้อตรงเนี้ยคอเรียบๆเสร็จแล้วต่อมาจะมาทำคอรูดนะคะอ่ามา แยกคอรูดการทำแพทเทิร์นนะคะคอรูดเพื่อนๆไปดูวิธีทำแพทเทิร์นเสื้อตัวปล่อยนะคะหรือจะทำเป็นเข้ารูปก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ไปดูที่ อี พี หนึ่งเก้าสอง เสื้อตัวปล่อยก็จะเป็นอยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดแปดนะตัวนี้ก็จะทำเสื้อคอรูดแต่เป็นตัวปล่อยฉะนั้นก็จะทำแพทเทิร์นชิ้นหน้าใหม่นะคะฉะนั้นก็จะทำแพทเทิร์นชิ้นหน้าใหม่ ตัวนี้เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยยาวหน้ายาวหลังทุกอย่างเราได้แล้วร่างแล้วเส้นอกเส้นเอวเส้นบ่านะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะอกห่างอกสูงทำสัญลักษณ์เอาไว้ เส้นคอ เส้นไหล่ไหล่เราหารสองแล้ววัดออกไปนะคะจากริมกระดาษเท่ากับไหล่ที่เราหารสองได้แล้วขีดเอาไว้แล้วขีดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ จะเกิดเส้นลักษณะนี้จากจุดนี้มาจุดนี้เราก็แบ่งครึ่งเสียนะคะแล้วขีดเส้นยาวลงไป หาเส้นอกสูงเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะทำเกล็ดตรงไหล่นะคะบ่าหน้าเราหารสองไว้ได้ตัวเลขเท่าไหร่จดเอาไว้นะคะจดเอาไว้ จากจุดนี้วัดไว้ว่ากี่เซนตัวนี้ของก้อยสิบสองเซนจากจุดนี้นะเราแบ่งครึ่งแล้วจดตัวเลขเอาไว้คือสิบสองเซนพับเส้นที่เราขีดหาเส้นอกสูงนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะแต่จะทำจีบ ตรงไหล่นะเพื่อที่เราจะไปแยกรูดของ คอเสื้อนะ วางให้เขาตกถึงเส้น คอเส้นไหล่นี่ค่ะ แล้ววางเลขสิบสองให้ถึงเส้นคอนะเวลาทำ เกล็ดไหล่ตรงนี้นะนี่ค่ะวางจากจุดนี้สิบสองเซนตกถึงไหน นี่ค่ะ ติ๊กติ๊กติ๊กเลยนี่ค่ะ ถึงตรงนี้เราติ๊กไว้เลยนี่ค่ะบ่าหน้าที่เราหารสองวัดจากตรงนี้ออกไปเท่ากับบ่าหน้าที่เราหารสองได้นะวัดคร่าวๆไว้ก่อนติ๊กไว้เลยนี่ค่ะ ขีดเบาๆแล้วขีดเส้นที่เราโยงไว้นะคะ ที่เราโยงเอาไว้นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้เลย นะคะรักแร้แล้วก็โค้ง ในส่วนของเสื้อตัวปล่อยที่ นี่ค่ะแล้วก็เช็คเลยจะมีการรูดตรงคอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะปิดเกล็ดเพื่อที่จะแยกคอคอเสื้อ เราต้องการคอกว้างคอแคบแล้วแต่เรา ปิดเกล็ดเลยนะคะปิดเกล็ดตรงนี้ก่อนนะปิดเกล็ดเลยแล้วเราแยกทีหลังในการแยกคอ นี่ค่ะ อย่าลืมปรับไหล่นะคะอย่าลืมปรับไหล่ทุกครั้งนี่ค่ะ ปิดแล้วเรียบร้อย เราอยากได้คอกว้าง กี่เซน เราก็ถามตัวเราดูเราอยากได้คอกว้างหรือคอปาดหรือคอกลมแต่ถ้าเป็นเสื้อรูดนะคะอย่าทำคอกว้างมากเสื้อรูดตรงคอคอตลบนะถ้าเป็นรูดนะอย่าทำกว้างมากอันนี้ก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะจากจุดนี้ก็จะรูด ประมาณนี้คอกว้างตรงนี้ก็จะทำอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะ คอลูกค้าจะเล็กหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ตัวใหญ่เราก็ทำสองเซนก็ได้เนาะไม่ต้องทำตามก้อยนะในการทำคอกว้างแต่วิธีการทำคอทำเหมือนกันค่ะ จากจุดนี้วัดลงมา วัดลงมาสองเซนเนาะ แล้วเราก็โค้งคอนะคะใช้ไม้บรรทัดนกแก้วโค้งเลยนะคะเพราะว่าคอเขาไม่กว้างมากเราไม่ต้องไปทำเป็นให้เขาเป็นเส้นตรงเหมือนเส้นคอปาดนะ นี่ค่ะเราทำเป็นเส้นตรงในกรณีที่คอกลมกว้างและคอปาดนะตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะเราก็วางเลย นี่ค่ะ วางเลย สำคัญคือจุดเวลาเราจะแยกนะอันนี้ ไว้ก่อน ทีนี้เราจะรูดถึงตรงไหนเราก็กะ สามช่วงนะคะ แบ่งสามช่วงสองสามให้เท่ากันประมาณนี้ นี่ค่ะสามช่วงนะ คอที่เราวาดแล้วเสร็จแล้วเราจะรูดอยู่ประมาณนี้ลงมา ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเราจะขีดแยกจากจุดนี้ เส้นนี้เส้นตรงนะคะ แล้วขีดเอียงนะคะขีดเอียง มองออกไหม ก่อนที่เราจะแยกนะคะตรงนี้เราขีดแล้วเรียบร้อยก่อนที่เราจะแยกเราจะต้องเช็คก่อนในส่วนของคอ นะคะคอตรงนี้ก็จะหักออกไปอยู่ที่หนึ่งเซนเพราะว่าคอเดี๋ยวคอเขาจะไม่กระชับเนาะเวลาเรารูดแล้วเข้าคอเสร็จนะเราเช็คเลยจากจุดนี้ว่ากี่เซน เช็คเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราแยกอ่ะเราจะ เช็คไม่ได้แล้วนะคะ ในการที่เราจะทำคอรูดนะคะเช็คเลยแพทเทิร์นเดิม สิบสามเซนตัวนี้สิบสามเซน ก็จะเก็บคอเข้าประมาณ หนึ่งเซน ก็เหมือนกับเราปิดแพทเทิร์นนี่ค่ะ เหมือนกับเราปิดแพทเทิร์นเนี่ย หนึ่งเซนอย่างเงี้ยเก็บคออ่ะ เหมือนกับเราปิดแพทเทิร์นนะแต่ตรงนี้เราวัดได้สิบสามเซนเสร็จแล้วก็จะหักออกไปในตัวก็เหลือแค่สิบสองเซนเสร็จสับ คอด้านหน้าตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสองเซน เราจะแยกรูดแล้ว นะคะ ตรงนี้ การปิดคอมันขึ้นอยู่กับเรานะพิจารณาตัวเรานะถ้าเราหน้าอกใหญ่อย่างเงี้ย อกใหญ่เป็นลูกๆแล้วก็ปิดประมาณหนึ่งเซนหรือไม่ปิดก็ได้นะเพราะเป็นเสื้อคอติดนะแล้วแต่นะแต่บางทีก็ทำให้ลูกค้าก็จะปิดนะคะตรงนี้เราจดตัวเลขเอาไว้ก่อนนะว่าคอตรงด้านหน้าสิบสองเซน ครึ่งหนึ่งของคอสิบสองเซน เต็มตัวก็คือยี่สิบสี่เซนจดเอาไว้อย่าลืมนะแล้วจะตัดเราจะตัดตรงนี้แยกแบบนี้นะ เนี่ยตัดแยกเลยนี่ค่ะ ตรงนี้ตัดถึงเส้นยอดอก เดี๋ยวก็จะให้ดูนะนี่ค่ะตัดให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะแยกกระดาษเพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะเห็นรูปทรงไหมถ้าไม่ทันแคปหน้าจออันนี้คือแขนนะเดี๋ยวก็จะตัดออกไปนะเดี๋ยวเพื่อนๆงง การทำเสื้อคอเต่าที่รูดนะ นี่ค่ะ เราแยกถามว่ากี่เซนตัวนี้ไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเราแค่วางกระดาษให้เขาเรียบ วางติดแผ่นนี้แผ่นด้านขวาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ให้เรียบก่อนส่วนที่เหลือส่วนกึ่งกลางตรงที่เหลือนะคะเราค่อย ผลักเขาออกให้เท่าๆกันนะคะเขาจะได้สม่ำเสมอเวลาเราไปรูดนะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะติดเลย หากระดาษสีที่ว่า แตกต่างกันหน่อยเนาะจะได้มองเห็น ถามว่าแยกกี่เซนไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะ เราให้กระดาษตรงจุดยอดอกเขาเรียบเป็นใช้ได้นี่ค่ะกระดาษตรงนี้ให้เขาเรียบตรงนี้เป็นใช้ได้นะคะเราก็วางแบบนี้เลยอันดับแรกก่อนเราติด ซ้ายขวาก่อนให้แน่นก่อนนะนี่ค่ะติดซ้ายขวาก่อน ตรงจุดนี้ให้แน่นก่อนนี่ค่ะ ค่อยๆไล่ลงมาก่อนนะให้เขาเรียบก่อนนี่ค่ะ อันนี้ช่างเขาค่อยว่ากัน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะที่เหลือเราค่อยดึงเขาอ่าเกลี่ยเกลี่ยเขาออกไปให้เท่าๆกันช่องนี้และช่องนี้นะคะแล้วก็ช่องนี้ให้เท่าๆกัน สามช่องนะ รูดไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่ารูดเยอะเดี๋ยวเขาจะพอง เขาจะกองจะไม่สวยเอาแบบ คลือๆก็พอเนาะนี่ค่ะ ในส่วนของกระดาษตรงนี้แล้วก็ นิดๆหน่อยๆวาดคอเขาให้สวยนี่ค่ะเราแต่งคอใหม่เลยนะจุดที่เราแบ่งเป็นสามช่องตรงนี้เราแต่งคอใหม่นะเริ่มจากจุดแรกนะคะ นี่ค่ะเราโค้งคอใหม่นะ วาดคอ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นตรงเอาออกมานิดนึงสักประมาณ ไม่ถึงเซนนะคะถ้าถึงเซนแล้วเขาจะ เขาจะตรงนี้จะไม่เป็นเส้นตรงเราแค่แต่งเส้นให้สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะแค่แต่งเส้นให้สวยงาม ประมาณครึ่งเซนนะจุดนี้ จำนวนการแยกไม่มีตัวเลขบอกนะคะกระดาษตรงหน้าอกตรงนี้เรียบเป็นใช้ได้ที่เหลือเราค่อยแบ่งช่องละเท่าๆกันนะ ตัวนี้ คือการสร้างแพทเทิร์นเสื้อคอเต่าที่รูดคอนะคะคือตรงจุดนี้ ไม่งงเนาะ ทีนี้เราก็จะไปรูดให้เข้ากับคอเสื้อที่เรา ที่เราต้องการก็คือที่เราจดเอาไว้ก็คือสามสิบสองเซนที่ก้อยบอกเมื่อกี้ที่ก้อยบอกเพื่อนๆจดเอาไว้นะเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่ง เราก็จะไปรูด ให้เข้ากับส่วนที่เราคอตัวนี้ใช้ด้วยกันได้กับที่ก้อยทำเมื่อกี้นะไม่งงนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะรูดครึ่งคอนะคะจากจุดนี้อันนี้คือครึ่งคอที่ก้อยจดเอาไว้เมื่อกี้ก็คือสิบสองเซน สิบสองเซนที่ก้อยจดเอาไว้ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มรูดตั้งแต่ตรงที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้รูดเข้าไปให้ได้สิบสองเซนคือครึ่งคอนะคะครึ่งเดียวเรารูดเข้าไปจะอยู่ประมาณนี้จะไม่ถึงไหล่นะเราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะเพื่อนๆขาว่าเราจะรูดถึงตรงไหนเราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะตรงด้านบนข้างๆไหล่เราจะไม่รูดนะส่วนนี้เราจะไม่รูดเราจะรูดอยู่ใต้คอตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะรูดครึ่งหนึ่งของคอก็คือสิบสองเซนจากเส้นไหล่จากจุดนี้แค่ได้สิบสองเซน ฝั่งนี้ก็สิบสองเซนเช่นกันแล้วเราก็จะนำไปเข้ากับ คอเสื้อที่เป็นผ้าเฉลียงทีนี้การตัดเสื้อผ้าเฉลียงนะคะการตัดปกเสื้อผ้าเฉลียงเราก็จะตัดให้ดูนะ เราก็จะทำให้ดูเราจะต้องวางผ้าเฉลียงเกรนสี่สิบห้าองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยววางแบบนี้นะ อันนี้เป็นผ้าตาม ผ้าขวางเราอยากได้ผ้าเฉลียงเราพับมุมเลยนี่ค่ะ พับมุมเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเฉลียงเกณฑ์สี่ สิบห้าองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คือ ผ้าเฉลียงเห็นไหมคะ แต่ตัวนี้ก็จะวางให้ดูคร่าวๆแล้วเรานำแพทเทิร์นเราวางทบเข้าไปถูกต้องไหมคะเรานำแพทเทิร์นคอที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย ตรงไหนที่เป็นเส้นตรงเส้นที่สันทบผ้า เราก็จะวางตรงสันทบผ้าแบบนี้อันนี้คือคอเราดึงไปให้ได้จำนวนคอที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ตัดเลย ตัดเผื่อเอาไว้นะคะเพื่อนคะตัดเผื่อไว้ก่อน ตัด อันนี้ก็ไม่ได้ตัดให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะทำอีกที่หนึ่งให้เพื่อนๆดูเราตัดเลยนะคะตัดเผื่อ แล้วนำผ้าชิ้นที่เราตัดแล้วไปรีดให้เขาเรียบ ไปรีดก่อนเรายังไม่ต้องกลิ้งตัดก่อนนะคะตัดก่อนอ่าเดี๋ยวก็รีดให้ดูแล้วอันนี้ ตัดแล้วเรียบร้อยรีดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเกรนผ้าเฉลียงสี่สิบห้าองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัดแล้วเรียบร้อยรีดแล้วเรียบร้อยตรงนี้คือสันทบผ้าถูกต้องไหมสันทบนี่ค่ะ อ่านี่เดี๋ยวก็จะกลิ้งให้ดูนะ ตรงนี้เป็นปกที่เราร่างขึ้นมาถูกต้องไหมปกที่เราร่างขึ้นมา ตรงนี้เป็นเส้นกลางหน้าตรงนี้เป็นเส้นไหลที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้เป็นเส้นไหลที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็คือกลางหลังกลางหลังทีนี้เราก็วางสันทบผ้าตรงแบบนี้นะคะวางแล้วจะกลิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยพาทำนะเดี๋ยวก็จะเข้าปกให้ดูด้วยวิธีเข้าปกนะวางสันทบเลยนี่ค่ะแบบนี้เลย แล้วเราก็กลิ้งออกไปในส่วนของแต่ละจุดละจุดสำคัญคือเราต้องกลิ้งหรือไม่ก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็คือ มาร์กเอาไว้ ขีบเอาไว้ไหล่กลางหน้าไหล่ นะคะ แล้วก็จะกลิ้งเพราะว่าก็ชอบ ทำอะไรที่มันชัดเจนนะคะ อันนี้กลางหลังเราก็กลิ้งเอาไว้นะคะเราจะไปเย็บกับปก กลิ้งให้เข้มๆนะคะ กลิ้งเส้น ไหล่ตรงนี้เวลาเราไปเข้าจะอยู่ตรงไหล่พอดีกลิ้งเอาไว้เลยตรงนี้กลางหน้ากลิ้งเอาไว้เลยไหล่กลิ้งเอาไว้นะคะ เราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะตรงจุดของ ชิ้นหลัง กลางหลังกลางหน้าเราทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยตรงส่วนของคอตลบนะคะถ้าเป็นเสื้อซิปหลัง เราไม่ต้องไปทำห่วงก็ได้เราติดตะขอแต่ถ้า เป็นเสื้อสวมหัวเราจะต้องทำห่วงติดกระดุมนะคะต่อมา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเย็บเนี่ยเรากลิ้งให้ได้ลักษณะนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกลางหน้า ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเย็บกลับตรงนี้ เราจะเย็บกลับถูกต้องไหมคะเพื่อที่จะกลับออกมา นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่กระดุมห่วงเราจะใส่ตรงนี้ ใส่ห่วงคล้องกระดุมตรงปกข้างหนึ่งทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนที่จะไป เย็บกลับนะคะเย็บพับตรงนี้พับ นะคะกลิ้งออกไปก็ได้ถ้าไม่กลิ้งออกไปแล้วก็ไปใช้รีดเอานะอันนี้ก็จะทำให้ดูชัดๆนะ อันนี้เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะคะตั้งใจทำให้เพื่อนๆดูเลยนะอันนี้ก็จะกิ้งออกไปเลยตรงคอ ทำสัญลักษณ์ให้เข้มๆเพื่อนๆอย่าเอาอย่างนะการกิ้งให้สีเข้มมันลำบากซักนะ อันนี้ก็เพื่อจะทำให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดนะคะนี่ค่ะจะพับเข้าไปข้างหนึ่ง พับแบบนี้ เหมือนขอบแขนนะคะแล้วพับไว้ก่อนนี่ค่ะแบบนี้เลยพับไว้ก่อน อ่ารีดพับไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะ ไปเย็บกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูการเย็บเนาะ